สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทอดเฟรนช์ฟรายหรือว่ามันฝรั่งทอดนะคะกรอบๆเหมือนในร้านอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พอเราซื้อมันฝรั่งมานะคะ ก็นำไปล้างน้ำค่ะ จากนั้นก็จะมาปอกเปลือกออกนะคะ สำหรับวันนี้จะหั่นไซส์ร้านสเต็กค่ะ สำหรับชิ้นของเฟรนช์ฟรายก็ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะคะ เฟรนช์ฟรายชิ้นยิ่งเล็กเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งกรอบนะคะ แต่เวลาไปทอดเขาก็จะเกรียมไวมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็จะนำไปล้างแป้งออกนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำขึ้นไปต้มค่ะ ต้มตั้งแต่หม้อยังไม่เดือดเลยนะคะ รวมเวลาต้มตั้งแต่ใส่ในหม้อจนเสร็จประมาณ 7 นาทีค่ะ ด้วยไฟปานกลางนะคะ ครบเวลาแล้วเราก็จะตักออกมาน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ แล้วก็แช่ไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ พอครบ 30 นาทีแล้วเราก็จะไปเทน้ำเย็นออกค่ะ เราก็นำมันฝรั่งที่น็อกในน้ำเย็นแล้วนะคะ นำมาซับให้แห้งค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ไฟประมาณนี้นะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็นำมันฝรั่งลงไปทอดเลยค่ะ ใช้เวลาทอดก็ประมาณสัก 4-5 นาทีนะคะ หรือว่าสังเกตดูตามขอบของมันฝรั่งเขาเริ่มมีสีขาวก็ตักออกเลยค่ะ อย่าให้เขาสุกกว่านี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราไปทอดรอบที่2เดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ แล้วก็ตักออกไปพักให้เขาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ สำหรับถ้าใครยังไม่ทานนะคะ ทอดครั้งที่1เสร็จแล้วค่ะ ก็นำไปแช่ในช่องฟรีซได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการจะทานหรือว่าเราจะทอดก็นำออกมาจากช่องฟรีซค่ะ ค่ะ พอจะทอดครั้งที่2นะคะ ก็นำมันฝรั่งลงไปเทสค่ะ เร่งไฟเป็นไฟกลางเลยนะคะ ก่อนที่จะทอดครั้งที่2ต้องรอให้มันฝรั่งเขาเย็นตัวก่อนนะคะ ให้เย็นสนิทเลยค่ะ แล้วก็ทอดจนกว่าเราจะพอใจนะคะ ค่ะเหลืองประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ ตักออกมาพักไว้เขาสะเด็ดน้ำมันค่ะ สีสวยๆน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็เติมเกลือป่นลงไปค่ะ มาดูนะคะว่าเขามีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ค่ะถ้าเกิดเขาบางเขาก็จะมีความกรอบมากๆแบบนี้นะคะ มาดูชิ้นที่หนาหน่อยค่ะ ชิ้นที่หนาหน่อยข้างนอกกรอบแต่ว่าข้างในนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วมาดูชิ้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มมากๆเลยค่ะทานตอนร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเฟรนช์ฟรายหรือว่ามันฝรั่งทอดค่ะ และก็มีวิธีที่ง่ายกว่านี้อีกนะคะ คือเดินไปที่ KFC หรือ McDonald's นะคะ สั่งเฟรนช์ฟรายมาทานก็อร่อยมากๆเหมือนกันค่ะ ค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ by ช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ